สวัสดีครับ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็คือมีประกาศโครงการสลากดิจิทัลนะครับผมก็คือว่าก็คือขอให้ผู้สมัครเข้าร่วมโครงการสลากดิจิทัลนะครับลำดับที่ สี่หมื่นห้าร้อยหนึ่ง นะครับถึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับเข้ามารายงานตัวนะครับ ตรงนี้ก็คือว่า จะมาเอ่อเข้ามาทำสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิทัลนะครับผมณห้องประชุมชั้นสองนะครับอาคารเอ่อออกรางวัลนั่นเองนะครับผมแล้วก็สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับก็คือในวันที่ ห้าถึงหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคือเวลาตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีหรือบ่ายสองครึ่งนะครับถึง สิบเก้านาฬิกา สามสิบนาทีนะครับหรือทุ่มครึ่งนั่นเองนะครับผมก็คือตารางนะครับตารางวันนะครับก็คือวันเสาร์ที่ห้าพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลำดับนะครับก็คือลำดับที่ สี่หมื่นห้าร้อยหนึ่ง นะครับถึง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับผมแล้วก็วันอาทิตย์นะครับที่หกพฤศจิกายนนะครับคือลำดับที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหนึ่ง นะครับถึง สี่หมื่นสองพันห้าร้อย นะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นสองวันนะครับที่เรียกเอ่อเข้ามาทำ สัญญานะครับผมก็คือว่าโดยจะทำสัญญานะครับให้ได้รับสลากรายละ เอ่อห้าเล่มนะครับต่องวดนะครับเพียงสัญญาเดียวนะครับแล้วก็มีอายุสัญญานะครับตั้งแต่งวดวันที่หนึ่งเอ่อที่จะถึงนี้นะครับหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั่นเองนะครับผม แล้วก็งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับก็คือว่า หากรายใดนะครับเอ่อไม่เข้ามาทำสัญญานะครับตรงนี้ก็จะถือว่าเป็นการสละสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนั่นเองนะครับผม ส่วน มาดูตรงนี้ครับสำคัญมากนะครับก็คือว่าให้ดำเนินการสมัคร ถุงเงินไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะครับก็คือว่า เดี๋ยวเราก็มาเข้ามาทำสัญญานะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับตรงนี้สมัคร แอปถุงเงินนะครับผมแล้วก็ ตรงนี้ก็จะมีการตรวจ เอ ที เค นะครับคือแสดงผลนะครับตรวจไปภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก่อนเข้ามาทำสัญญานะครับผมแล้วก็ มาดูตรงนี้ครับ ผู้ สมัครที่ทำสัญญาเป็นตัวแทนจำหน่ายสลากนะครับ ที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็จะต้องชำระนะครับชำระเงินค่าสลากดิจิทัลนะครับงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับใน ระหว่างวันที่ ห้าถึงแปด พฤศจิกายนนี้นะครับผมก็คือว่าต้องจ่ายเป็นจำนวน สามหมื่นห้าพันสองร้อย นะครับก็ตัวนี้ก็จะเป็น จ่ายตรงผ่านเคาน์เตอร์นะครับ ก็คือจ่ายผ่าน เคาน์เตอร์ธนาคารกรุงไทยนะครับผมก็คือตัวนี้จะจ่ายได้ทุกสาขานะครับแล้วก็หรือ จ่ายผ่านตู้กดเงินสด เอ ที เอ็ม นะครับของธนาคารกรุงไทยนั่นเองนะครับผมแล้วก็การชำระเงินสลากนะครับต้องระบุเงื่อนไขที่กำหนดดังนี้นะครับก็คือตรวจสอบถูกต้องให้ถูกต้องนะครับในการในการที่เราจ่ายเรียบร้อยนะครับในส่วนที่หนึ่งก็จะมีรหัสบริษัทนะครับผมก็คือจะเป็นการเป็นโค้ดนะครับคือ เก้าเก้าหนึ่งเก้าสอง นะครับหรือ ตัวที่สองครับให้ดูนะครับระบุรหัสอ้างอิงนะครับ reference นะครับก็คือเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักนะครับแล้วก็ของตัวแทนจำหน่ายสลากดิจิตอลนั่นเองนะครับผมแล้วก็ส่วนอีกส่วนนึงครับก็เป็นเป็นรหัสอ้างอิงตัวที่สองครับ reference ตัวที่สองก็คือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ สิบ หลักนะครับก็คือหมายเลขที่ใช้ลงทะเบียนแอปพลิเคชันถุงเงินแล้วก็เป๋าตังนั่นเองนะครับผมตรงส่วนนี้ก็ จะเป็นข่าวสารนะครับส่วนรายละเอียดก็คือสามารถโทรสอบถามได้เลยนะครับของที่ call center ของสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะครับผมตรงนี้ก็จะมาแจ้งข่าวสารกันนะครับผมก็ขอบคุณครับพี่ๆที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยครับพี่ๆเพื่อเป็นกำลังใจกันครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ